สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI PAJERO สองจุดสี่ GT นะฮะดีเซลขับสองครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ เจ็ด ปีหรือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ หก ปี ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะ รถสวยบอดี้บางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก สวยๆเลยครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังพวงมาลัย Multifunction วิทยุเครื่องเล่นจอกล้องมองถอยหลังพร้อมครับ Cruise Control ระบบเบรก เอ บี เอส เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ แอร์สองสามพร้อม สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ